เธอถือแก้วไว้
ได้เลยพี่เอ
นี่พี่จะชงแบบนี้ชงในน้ำอุณหภูมิธรรมดาคอลลาเจนของเราและเป็นคอลลาเจนสูตรพรีเมียมด้วยหนู
สูตรเอ โอ้หอมมาก
จริงๆนะพอเป็นพรีเมียมขึ้นมาพรีเมียมเพราะอะไรรู้ป่ะ
ยังไงพี่เอ
คอลลาเจนเราไม่เหมือนกับท้องตลาดทั่วไป
ยังไงดียังไง
อันเนี้ยเป็นแบรนด์เดียวที่ทั่วโลกนะครับเป็นคอลลาเจนWellnex ตัวนี้เลยนะไม่ใช่ว่าจะได้กันมาง่ายๆคุณแม่คุณพ่อครับคอลลาเจนตัวเนี้ย ที่จะมาขึ้นโลโก้แบบนี้ได้เนี่ย
อ่า
โอ้โหคุณไม่ใช่ว่าได้กันมาง่ายๆกว่าที่แจ่มใสเราจะได้มาเนี่ย
ยังไงพี่เอ
ก็แทบจะตบตีกับเขามาเหมือนกัน
โห
<laughs> ต้องบอกว่าโอ้โหดูงานวิจัยแล้วนู่นนี่นั่นราคาก็สูงแต่เรายอมทุ่มทุนครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ทานคอลลาเจนที่ดีต่อร่างกายจริงๆ
อ่า
Wellness คอลลาเจนเนี่ยหนูไอ้นุก ต้องถามว่าข้อเข่าเริ่มไปหรือยัง
เริ่มแล้วนะ 30 นี้ก็ไปแล้วนะพี่เอ
ก็แก๊กยัง แกยังสาวอยู่เลยอ่ะจะมาปล่อยให้ผิวเหี่ยวย่นก็ไม่ได้นะ
อุ้ยยัง เที่ยวแล้ว
<laughs> คอลลาเจนแกต้องเติมนะต้องเติมเข้าไปนอกจากจะได้ในเรื่องของมวลกระดูกข้อต่อต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมเล็บอันนี้คุณได้แน่ๆแต่ต้องทานอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่ามันต้องหมั่นเติมเข้าไปหน่อยใช่แล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือผิวต่างๆริ้วรอยต่างๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมนะครับคนที่ขาดน้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ยผิวมันก็จะเนาะเริ่มขึ้นตีนกาบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะถ้าสนใจนะคุณพ่อคุณแม่ครับรีบพิมพ์มาหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมมีโปรดีๆมานำเสนอให้เป็นโปรเปิดตัวครับเพิ่งเปิดนะตัวใหม่เนี่ยพรีเมียมเนี่ยนะครับเพิ่งมาถึงเลยแล้วซองหนึ่งเนี่ยนะครับ590
โอ้โห ทานต่อเนื่องใช่ไหม
บาทเขียนราคาไว้ชัดเจนเลยครับเพราะว่าพรีเมียมทั้งนั้นเลยแล้วเราใส่สารสกัดไปเข้มข้นหมดผมอ่ะเอางี้ดีกว่าโปรเปิดตัวหนูเอามาเลย คุณเอาไปเลย2ห่อ2ห่อใหญ่ๆแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย60 ซองที่อยู่ในนี้นะฮะทานได้นานเลยนะครับจ่ายเพียง390 บาท390 บาทถ้าสนใจรีบพิมพ์คำว่าสนใจมาด่วนเลยนะครับ